สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักในพระเยซูคริสต์นะครับครอบครัวสารธรรมพิสุทธิ์ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องสู่ วิดีโอ การสอนพระคัมภีร์ออนไลน์นะครับ วิดีโอนี้ จัดทำขึ้นนะครับเพื่อที่จะช่วยให้พี่น้อง ได้มีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด นะฮะ ที่ยังคง แพร่ระบาดอย่างหนักและก็ต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี ผมแล้วก็ ทีมรับใช้นะครับก็ตระหนักว่าจะทำอย่างไรที่จะช่วยให้พี่น้องได้มีโอกาส เติบโตในทางของพระเจ้าแล้วก็ได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะครับ หัวข้อสำหรับ การสอนนะครับวิดีโอออนไลน์ในชุดนี้นะครับ ก็คือ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับถึง วิธีการศึกษาพระคัมภีร์ ส่วนตัวนะครับขั้นพื้นฐาน ทำ3อย่างนะครับ ช่วยให้เข้าใจพระคัมภีร์ดียิ่งขึ้น หลายๆคนนะครับอาจจะ มีคำถามนะครับว่าทำไมเราต้องศึกษาพระคัมภีร์ด้วยนะครับ แค่เราอ่านพระคัมภีร์ ยังไม่เพียงพอเลยนะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจ นิดหนึ่งว่าระหว่างการอ่านพระคัมภีร์นะครับ กับการศึกษาพระคัมภีร์ มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างน้อย10อย่างนะครับที่ผมอยากจะให้พี่น้องได้เห็น การอ่าน กับการศึกษา พระคัมภีร์นะครับต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งการอ่าน ช่วยให้เรารู้แบบทั่วไปนะครับหรือ พื้นๆกว้างๆนะครับแต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบ ชัดเจน นะครับถูกต้องแล้วก็ลึกซึ้งนะครับการอ่านช่วยให้เรา รู้นะครับโดยการที่เราใช้ความพยายามไม่มาก แต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบ เราต้องใช้ความพยายามมากกว่า นะครับ การอ่านช่วยให้เรารู้แบบ ไร้ทิศทางนะครับไม่ครบถ้วน แต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบมีระบบ มีหลักการนะครับ ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน การอ่านช่วยให้เรารู้แบบ คริสเตียนทั่วๆไปนะครับแต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบ ชีวิตสาวกที่ จริงจังนะครับ และการอ่านก็ช่วยให้เรารู้แบบ ที่ค้นพบนะครับการค้นพบของคนอื่นนะครับแต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบ ที่เราค้นพบ ได้ด้วยตัวเองนะครับ อย่างที่ 6 การอ่านช่วยให้เรารู้แบบ มีชีวิตคริสเตียนธรรมดานะครับ คือไม่ร้อนไม่หนาว แต่การศึกษาพระคัมภีร์นะครับ จะช่วยให้เรารู้แบบ มีชีวิตที่พระเจ้าอยากให้เราเป็น นะครับคือมีใจที่ร้อนรนเพื่อพระเจ้า และเกิดผลทวีคูณนะครับ การอ่านช่วยให้เรารู้แบบ ได้สารอาหารกึ่งสำเร็จรูปครับพี่น้อง แต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบได้สารอาหารที่ครบถ้วน การอ่านช่วยให้เรารู้แบบเหมือนกับ เราปลูกถั่วงอกนะครับ มันโตเร็วมันก็ตายเร็วนะครับ แต่การศึกษาพระวจนะของพระเจ้าช่วยให้เรารู้แบบเหมือนเราปลูกต้นโอ๊กนะครับ ที่ต้องใช้เวลา และอย่างรากลึกนะครับ และเติบโตอย่างมั่นคง การอ่านช่วยให้เรารู้แบบ ทำตามกันมานะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าทำไมเราต้องทำนะครับ แต่การศึกษาพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้นะครับว่า ทำไมเราต้องทำ เรารู้เหตุผลนะครับการรู้ว่าทำไมที่เราต้องทำนะครับ จะช่วยทำให้ เราทำอย่างมีจุดประสงค์เราทำอย่างมีแรงจูงใจ เราทำอย่างมีความหมาย และมีความ สำคัญในชีวิตของเราการอ่านช่วยให้เรารู้แบบ เราเติบโต ที่มีข้อจำกัดครับพี่น้องแต่การศึกษา พระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้แบบเติบโตที่ไร้ขีดจำกัด นะครับ เมื่อเราพูดถึงการอ่าน นะครับก็คือเหมือนกับ ไม่ต่างกับการฟัง นะครับหรือ ไม่ว่าเราจะ บางครั้งนะครับ หลายๆคน อาจจะใช้วิธีการเฝ้าเดี่ยวโดยการฟัง หรือการอ่านบทความ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเราเติบโตแบบมีข้อจำกัด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรา ไม่มีนะครับบทเรียนหรือไม่มีบทเฝ้าเดี่ยวหรือไม่มีคู่มือนะครับเราก็จะไปต่อไม่ได้ เราก็ไม่รู้เราจะเฝ้าเดี่ยวตรงไหน ใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้เราจะอ่านพระคัมภีร์อย่างไรแต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้วิธีการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีข้อจำกัดแบบนี้แต่เราจะรู้นะว่า เราสามารถที่จะหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมานะครับ และศึกษาพระคัมภีร์ด้วยตัวเอง ได้อย่าง ลึกซึ้งและได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับโดยที่เราไม่ต้องพึ่ง หรือเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องรอนะครับในการพึ่งคู่มือต่างๆจริงๆคู่มือเหล่านั้นเป็นคู่มือที่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิด เราเรียนรู้ในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยตัวเองนะครับคู่มือเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริม ทำให้เรา เติบโตอย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ เอาละ นี่คือความแตกต่างนะครับ คำถามต่อไปนะครับทำไมเราต้องศึกษาพระคัมภีร์ นะฮะ และ หนึ่ง เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ใช่ภาษาของเราครับ พระคัมภีร์ถูกเขียนด้วยภาษาฮีบรูนะครับ ในพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่ถูกเขียนด้วยภาษากรีกนะครับ พระคัมภีร์ถูกเขียนนะครับไม่ใช่ในยุคของเราพี่น้อง ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราย้อนกลับไป ในยุคของพระคัมภีร์ 2,000 ปีที่แล้วนะครับ 3,000 ปีที่แล้วแน่นอน ภาษาวัฒนธรรมประเพณีนะครับ สังคม ก็แตกต่างกับเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับจำเป็นที่เราจะต้องศึกษา พระคัมภีร์ พระคัมภีร์ไม่ใช่เป็น พระคัมภีร์ที่ถูกเขียนด้วยคนคนเดียวนะครับพี่น้อง อย่างน้อยนะครับ40 คนและใช้ระยะเวลานะครับ ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ปี ดังนั้นนะครับพระคัมภีร์เล่มเดียวนะครับที่เราอ่าน ที่เรามี แต่ถูกประกอบไปด้วย66เล่ม นะครับผู้เขียนอย่างน้อย40คน ต่างเวลา ต่างผู้เขียนต่างผู้อ่านและต่างวัตถุประสงค์นะครับ นั่น ทั้ง3สิ่งนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ มีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะ จำเป็นที่เราจะต้องศึกษา พระคัมภีร์นะครับ คำถามต่อไปทำไมต้องเป็นพระคัมภีร์ด้วยนะครับ หนึ่งเพราะว่าพระคัมภีร์คือพระดำรัส ของพระเจ้า นะครับ ที่พระองค์ทรงปรารถนาที่อยากจะตรัส มาถึงกับผู้เชื่อทุกๆคนนะครับ ใน2 ทิโมธีบทที่3ข้อที่6บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าใช่ไหมครับ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยพระคัมภีร์เปรียบเสมือนพระดำรัสของพระเจ้า เปรียบเหมือนถ้อยคำของพระองค์ดังนั้น มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องศึกษานะครับว่าพระเจ้า ตรัสอะไร มาถึงกับ ผู้เชื่อนะครับทุกๆคนทุกยุคทุกสมัย นะครับ พระคัมภีร์คืออาหารชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา นะครับ พระคัมภีร์ช่วยให้เราบังเกิดใหม่ ไม่แค่ เพียงแค่บังเกิดใหม่เท่านั้นนะครับแต่ช่วยให้เราเติบโต แล้วก็เกิดผล และทวีคูณด้วยนะครับพระเยซูคริสต์ได้ตรัสในมัทธิวบทที่4ข้อที่4บอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ใช่ไหมครับแต่บำรุงด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ดังนั้นชีวิตของเรานะครับ เหมือน ร่างกายของเราต้องการอาหารฉันใด ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราก็ต้องการพระวจนะของพระเจ้าอย่างนั้นเหมือนกันถ้าเราขาด อาหารฝ่ายวิญญาณนะครับแน่นอน เราจะไม่โต เราจะไม่เกิดผล และเราจะตายในที่สุดนะครับ เหตุผลอย่างที่3ทำไมเราต้องเป็นพระคัมภีร์ในการที่เราจะต้องศึกษาเพราะว่าพระคัมภีร์คือคู่มือแห่งชีวิต นะครับ พระคัมภีร์ช่วยให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร นะครับ และเรากำลัง เดินทางมุ่งไปสู่ ที่ไหนนะครับแน่นอน ในโลกนี้นะครับ ไม่ใช่ที่ที่อยู่ถาวรของเรา เป็นเพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นที่เรากำลังถูกเตรียมใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะ ไปสู่ สถานที่ที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่อยู่ถาวรของเรานั่นคือแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าในสดุดีบทที่119นะครับผู้เขียนสดุดีได้ให้ภาพ นะครับ อย่างลึกซึ้ง และสมบูรณ์เกี่ยวกับพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นเปรียบเสมือนกับคู่มือแห่งชีวิต ในหนังสือสดุดีบทที่119ได้เห็นภาพนะครับได้เห็นว่าพระวจนะของพระเจ้า คือวิถีแห่งชีวิตนะครับที่จะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะดำเนินชีวิตนะครับอย่างไรอย่างถูกต้อง อย่างปลอดภัยนะครับเป็นเหมือนกับคู่มือแห่งชีวิตของเราเป็นเหมือนกับ กฎหมายนะครับที่เราจะต้อง ยึดแล้วก็เชื่อฟัง อย่างเคร่งครัด และจริงจัง พระวจนะของพระเจ้าเปรียบเสมือนกับ พระบัญญัตินะครับที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้เราปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้านะเป็นเหมือนกับ พันธสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อเราพระองค์มีพระสัญญาจำนวนมากมายนะครับที่อยู่ในพระคัมภีร์ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกับคู่มือแห่งชีวิตของเราในการที่เราจะดำเนินชีวิตครับพี่น้อง เอาละ เราจะได้รับอะไรบ้างจากการศึกษา พระคัมภีร์นะครับ ในครั้งนี้ หนึ่ง พี่น้องจะได้รู้วิธีการสังเกตว่ามีอะไรอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนั้นบ้างนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับ หลายๆคนพลาดนะครับ สิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดสิ่งพระคัมภีร์ตรัสนะครับบุคคลที่พระคัมภีร์ ปรากฏนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องเรียนรู้วิธีในการสังเกต ว่ามีอะไรอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนั้นบ้างดังนั้นนะครับ การเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์จะช่วยให้พี่น้องรู้ว่าเราจะสังเกตอะไร นะครับ ใคร เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับ พี่น้องจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการตีความหมายพระคัมภีร์นะครับว่าจริงๆแล้ว พระคัมภีร์ตอนนั้นเมื่อเราอ่านนะครับ ผู้เขียนต้องการสื่ออะไร นะครับ ผู้พูดนะครับ ต้องการ บอกอะไร และบริบทพระคัมภีร์ตอนนั้นนะครับ มีใจความสำคัญ คืออะไรนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่า วิธีการตีความพระคัมภีร์ไม่ใช่ตีความจากความคิดของเรา จากมุมมองนะครับ ของเรา ประสบการณ์ของเรา นะครับแต่เราตีความจาก บริบท นะครับ ว่าพระคัมภีร์ต้องการสื่ออะไร อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเราตีความถูกเราก็จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องแต่ถ้าเราตีความผิดนะครับเราก็จะดำเนินชีวิต อย่างผิด อย่างที่สามพี่น้องจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการ ประยุกต์ใช้พระคัมภีร์นะครับในบริบทของเรา ในปัจจุบันนี้ เป้าหมายของการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าครับพี่น้องไม่เพียงแค่เรารู้ความจริงเท่านั้น แต่ เราจะต้องนำความจริงของพระเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา การงานของเรานะครับธุรกิจของเรา สังคมที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ จะทำให้เรา มีชีวิตที่เกิดผล และมีชีวิตที่ เติบโต อย่างรากลึกในพระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นนะสำหรับคลิปนี้ ผมจะ พูดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราจะเจอกันในคลิปหน้านะครับถึงเนื้อหาต่อๆไปหวังว่าพี่น้องจะติดตามนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ